นี่นะคะปลานวลจันทร์ นะตัวนี้ กิโลกว่า300 บาท ราคา กิโลละ280ตัวนี้กิโลกว่า300 บาท นี่นะปลานวลจันทร์ อันนี้ใช้ไม่ได้ อ๋อเกล็ดเล็ก เนื้อปลา นี่นะ เดี๋ยวเอาไปทอด โอเค ได้แล้วนะ สีอย่างนี้ นี่นะปลาที่ทอดแล้ว นี่นะ เครื่องยำนะคะ มีตะไคร้ มะนาว หั่น พริกชี้ฟ้าซอย หอมแดงซอย ขิง หั่นเต๋า เม็ดมะม่วงหิมพานต์ อันนี้ 20 บาท ได้ใส่จัมโบ้ น้ำมะนาว เปียกเปียกสี ดี อันนี้ชามน้ำมะนาวเมื่อกี้ อืม